มันเป็นโรคที่หมอก็หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็น้อยน้อยคนเลยที่จะเป็น1 ใน 200,000 คนที่จะเป็นโรคแบบผมคือปลายเท้าก่อนแล้วทีนี้มันจะค่อยๆลามขึ้นมาที่เริ่มช่วงต้นแขนเริ่มปลายมือก็คือมันกินหมดเลยร่างกายพลิกตัวเองไม่ได้หันคอได้อย่างเดียว แล้วมันก็กินมาเรื่อยๆจนถึง ระบบหายใจ คือหายใจยากตอนนั้นหายใจยากมากคือหายใจทิ้งอ่ะ อย่างเงี้ยคือแบบหายใจสั้นๆแล้วก็ต้องพยายามสูดเข้าไปให้ได้ คือนอนติดเตียงเลยจะติดเตียงประมาณ6 เดือนก็คือจะต้องมีคนพลิกตัวตลอดต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนอกจากหายใจอย่างเดียว พอหลังจากนั้นคือหมอเริ่มให้ฟอกเลือดมันก็จะดีขึ้นแต่จะยังไม่หวังถึงว่าจะหายนะเพราะว่าหมอก็บอกแล้วว่า มันหายแต่อาจจะไม่ 100% ถ้าพูดคำว่าพิการบ่อยๆคนอื่นอาจจะฟังว่าด้อยค่าตัวเองผมก็เลยเอาคำนี้แหละมาเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเป็นคนปกติแล้วจะทำให้ดีกว่าคนปกติ จุดเปลี่ยนในการที่ทำให้ผมขึ้นมานั่งเก้าอี้ได้แล้วใช้เก้าอี้ตัวนี้ก็คือจะไปอยู่กับบ้านป้าคือจะให้ผมนั่งและผมพยายามลุกขึ้น ลุกคุกเข่าให้ได้หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ขยับได้ให้ยืนให้อะไรแบบนี้จนมองเห็นเก้าอี้จะมีเก้าอี้ล้อเลื่อนเป็นเก้าอี้ออฟฟิศแบบนี้นะครับตัวหนึ่ง เขาก็ให้ผมขึ้นไปนั่งบนนั้น อันนั้นคือสิ่งเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลยว่า ชีวิตนี้ต้องใช้ตัวนี้เป็นขาหลักในการเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ คือผมจะทำตอนนั้นจะทำ หนึ่งเลยก็คือจะเป็นพวกวุ้นกะทิ เราก็จะมีขนมหม้อแกง ถั่วกวนซึ่งมันมีพื้นฐานอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเราแค่มาปรับสูตรเพิ่มที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ ก็จะมีถั่วแล้วก็จะเริ่มมาทำเป็นพวกขนมชั้น ขนมถ้วยตะโก้อะไรพวกนี้จะเริ่มฝึกทำใช่ดูจากคลิป
คนเดียว
คือแต่จะมีพื้นฐานอยู่แล้วอุปกรณ์การทำมีอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยมองในเมื่อมีอุปกรณ์มีของอยู่แล้วเรา ก็ทำตรงนี้ดีกว่า
แล้วขายยังไงครับตอนนั้น
ก็ทำเสร็จปุ๊บก็จะฝากพ่อไปขาย
อืม
แล้วก็จะฝากพี่ไปขายตามตลาดพวกนี้ครับ คือขนมกะทิตอนนั้นคือมันเสียง่าย ผมก็เลยมองแล้วว่าถ้าขายตลาดอย่างนี้มันก็ได้แค่วันต่อวันบางทีก็ขาดทุนบางทีก็ได้กำไรเยอะ200 100 200เงี้ยมัน ก็ถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าวันหนึ่งแล้วพ่อเขาไม่ขายไม่ได้แล้ว แล้วจะทำยังไงเราก็ไปขายไม่ได้ก็เลยมองว่า ต้องเจาะทางออนไลน์เหมือนเดิมเราทำขนมเราลองเปลี่ยนรูปแบบเลยจากขนมไทยมาเป็นคุกกี้บ้างเพราะว่าคุกกี้เก็บได้นานบราวนี่กรอบเก็บได้นาน แรกๆมันก็โอเคส่วนใหญ่เขาจะซื้อด้วยความเห็นว่าเราสู้ชีวิตนะเพราะว่าผมจะนั่งวีลแชร์ขาย เขาก็เลยช่วยซื้อไปแล้วเขาก็บอกว่า อร่อยนะ อร่อยเขาก็กลับมาซื้อแต่บางที บางคนเขาก็แบบว่าไม่ชอบเขาก็ซื้อครั้งเดียวอะไรอย่างนี้แล้วบวกกับช่วงนั้นโควิดด้วย ช่วงโควิดช่วงที่แบบว่าขายของก็คือแย่มาก ก็เลยเลิกตอนนั้นก็เลยเลิกเลย เลิกขายตลาด ก็คือพอโควิดเริ่มซาซาแล้วก็จะ มามองในส่วนของขายออนไลน์ละ ขายออนไลน์ก็คือจะมองคือคุกกี้เราทำอยู่บราวนี่กรอบเราทำอยู่ แต่ว่าขายแค่2ตัวมันก็คือมันดูน้อยไปก็เลยเพิ่มตัวอื่นขึ้นมา สวัสดีนะครับผมเข้ามาแล้วก็แวะกดจอกดใจให้ด้วยนะครับผมสนใจก็ดูขนมในตะกร้าได้เลยนะพี่ขนมมีหลายอย่างนะ
ตอนนี้เรามีร้าน
มีร้านใช่ครับ
ลองเล่าให้ฟังว่าคือที่มาที่ไปของร้านเป็นยังไง
คือความฝันผมคืออยากเปิดร้านแบบนี้แหละแล้วก็มีสถานที่ทำที่มันสะดวก คือพร้อมที่จะทำขายได้ตลอด คืออันนี้คือความฝันตอนคือจริงๆอะฝันตั้งนานแล้วก่อนขายออนไลน์ด้วยซ้ำ ตอนนี้ก็ถือว่าไปได้ดีครับผมเพราะว่าไลฟ์ขายด้วย แล้วก็เดี๋ยวเปิดหน้าร้านผมว่าน่าจะโอเคเลยคือผมอยากทำขนมที่มันอร่อยที่สุดให้กับลูกค้าเพราะว่าถ้าทำอย่างเราถ้าไปซื้อของไม่อร่อยมากินแล้วแบบโอ้โหก็มันก็เฟลเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมอาจจะเป็นคนที่ทำขนมแล้วทำใส่ใจจริงๆคือผมไม่อยากให้มองว่าช่วยซื้อเพราะว่าสู้ชีวิตหรือว่า พิการหรือว่าช่วยเหลืออะไรแบบนี้ผมไม่อยากให้มองแบบนั้นผมอยากให้โฟกัสของคุณภาพอาหารมากกว่าคุณภาพสินค้ามากกว่า ถ้าแบบว่าใครที่จะมองเป็นแนวนั้นก็อันนี้ต้องขอบคุณเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งกำลังใจได้ ถ้าถามว่าท้อแท้ก็จะมีแค่ช่วงกราฟิกอันนี้คือท้อแท้ เลยเลิก แล้วก็มาทำเรื่องของขนมไทย อันนี้ท้อแท้ด้วยแล้วก็เลิกเหมือนกัน แล้วก็มาเป็นพวกขายตลาดทำพวกเค้กพวกอะไรพวกนี้ก็ท้อเหมือนกันก็เลิกจนมาจับทางที่มันเหมาะสมกับเราที่สุดแล้ว เราทำแล้วมีความสุขที่สุด ก็คือการขายออนไลน์ คือผมเป็นคนที่มีความคิดที่แบบว่าหนึ่งคนมีหนึ่งชีวิต คือเรามีชีวิตชีวิตนี้ก็คือต้องรักเราต้องรักชีวิตเรา รักชีวิตเราแล้วเราต้องทำชีวิตเราให้มันดีที่สุด ทุกคนมีปัญหาเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าทุกปัญหามันมีช่องทางของการออกของมันอยู่แล้ว แค่เราอย่าไปท้อกับปัญหาของมัน แล้วก็หาจุดแก้ไขให้ได้ ที่ล้มเหลวไปแล้วก็ ปล่อยไป
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา